ครับอ่าเพลงนี้นะครับเพลงนี้
คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย
คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย
ดูถูกชาติ
แต่ยังฟังทำกินก็โกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจายปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวายเพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง
คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจานก็ประหารไทยกันเองที่ชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน
คนใดขายตนขายชาติได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เขาทลายพลังไทยให้สลายทางสู้เมื่อศัตรูโจมจู่เสียทีมัน
คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแปรน้ำมันมาบ้านเมืองเรา
คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินนะครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับเจอกันในไลฟ์สดรอบค่ำของวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็เหลืออีกสองวันนะครับก็จะหมดแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เหมือนกับ เหมือนกับพวกเขมรนะครับ ตอนนี้เขมรก็ว้าวุ่นนะครับเรามาจับตาดูกันว่า เมื่อครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยเขมรจะเอายังไงนะครับนะ แต่ก่อนอื่นผมมีวิดีโอเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้พวกเราดูก่อนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ดูก่อนนะ วิดีโอนี้นะครับมันเข้ากับเพลง เพลงเมื่อสักครู่นะครับนะมันเข้ากันมากเลยนะครับนะอ่ะ เออเอาใครอยากกดหัวใจก็กดนะใครอยากจะกดส้นตีนส้นเท้าก็ก็เรียนเชิญกดได้นะครับเอาตามอัธยาศัยนะครับนะ
ปั้นเก่งเปิดประเด็นเก่ง นี่เอาเวลาเอาเวลาไปทำเรื่องอะไรดีๆ
เออเอาเอาที่สบายใจนะครับ
การจอมพลังอ่ะเป็นไงการจอมพลังอ่ะเป็นไง การเป็นไงตรวจสอบยัง
อืม
โอ้โห นี่อันนี้อะไรอยากมีแสงเหรอหรืออะไรหรืออะไร ทุเรศรับได้ไหมอย่างเงี้ยรับได้ไหม ไม่ใครเขาไปทำอะไรให้ตรวจสอบจังเลยเป็นอัยการค่ะอัยการสูงสุด ตรวจสอบ ไปตรวจสอบตัวเองก่อนเนาะให้เขารับให้ได้ กูเห็นบอกจะไปชายแดนไปมั้งยังชายแดน เนี่ยไปบ้างยังชายแดน มึงตั้งคำถามได้ว่าตั้งเก่งเปิดประเด็นเก่ง นี่เอาเวลาเอาเวลาไปทำเรื่องอะไรดีๆเถอะเนาะ เออการจอมพลังอ่ะเป็นไงการจอมพลังอ่ะเป็นไง การจอมพลังเป็นไงการเป็นไง โอ้ย การเป็นไงการมาตรวจสอบเป็นไง
<laughs>
เอาไง พอแล้วยังกันน่ะ
เออเอา นะมันก็นะเออ ก็ดูเท่าเท่าที่เห็นนี่แล้วกันนะ <laughs> อิ้วนะครับนะ เออก็ไม่รู้จะว่าไงนะเอาตามนั้นนะครับ เออมีส้มไม่มีเทาแต่สสส้มโดนสอยไปแล้วครับเออไปยุ่งเกี่ยวกับการโดนทอยเอ่อ เอ่อโดนไอ้พวกเทาๆฟอกเงินนะครับเออเห็นไหมเชื่อไม่ได้นะครับมีส้มไม่มีเทาเอ่อไปเคลียร์ในพรรคตัวเองให้มันจบก่อนนะครับนะไปไปไป เอ่อไปเคลียร์ก่อนนะครับนะเอ้าขอทักทายกับพี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องก่อนนะครับขอเวลาชั่วครู่นะครับนะสวัสดีกับพี่มนัสนะครับพี่ตั้มพี่พิสิทธิ์ พี่เซมเบ้นะครับพี่สมบูรณ์พี่แซมเบ้พี่สมปองพี่จันเพนพี่แอดเวนเจอร์น้องแฟนต้านะครับ พี่สัมพันธ์นะครับพี่จันเพนเท่าถนน พี่ทวัชชัยพี่ยงยุทธสวัสดีครับผม นะแล้วก็น้องแฟนต้าพี่รัตดาพี่ตั้มนะพี่สุวัฒน์ พี่นครผู้ปื้มพี่ชัยยาพี่เซมเบ้พี่จันเพน พี่ยูนพี่สุภาพรนะครับ พี่ยงยุทธพี่ บี เค เค พี่วันชัยพี่บุญมีพี่ยงยุทธนะครับ พี่ชัยภูมินะครับพี่จันเพน พี่เบิร์ดเบิร์ดนะน้องแฟนต้าพี่ประยงพี่ชกัน พี่ปะนอมพี่คำพันธ์พี่เครือวันพี่จักรพันธ์พี่โชคชัยนะครับพี่ปิยนุชสวัสดีครับนะพี่มนทา น้องแฟนต้าพี่กาวไทยนะครับพี่พีรมพี่ปนอมพี่ยงยุทธพี่ปิยนุชพี่โกโก้นะครับพี่เกื้อนะครับพี่เดือน พี่ซีโร่สวัสดีครับพี่บ๊อบนะ พี่บ๊อบจอนนะครับพี่บ๊อบจอนสันนะครับนะ พี่ลีกันสเตทพี่สยาพี่ซีโร่ พี่เซมเบ้น้องแฟนต้าพี่กู๊ดนะครับ พี่บ๊อบจอนนะครับหัวบอลนะครับพี่ยงยุทธพี่ซีโร่พี่พิษนะครับพี่ซีโร่พี่ปิยนุชน้องแฟนต้านะครับพี่ปาริชาติพี่ชุมพรนะครับแล้วก็พี่สุชาดานะครับพี่บ๊อบจอนพี่เอสเอสเจ โกอินเตอร์นะครับพี่ซีโร่น้องแฟนต้า เอสเจนะครับแล้วก็ใต้สุดแดนสยามนะครับพี่ปิยนุช พี่กระจรนะครับ พี่กู๊ดนะครับแล้วก็พี่บุญมีพี่ใต้สุดนะครับพี่ขจรพี่นครพี่บิวนะครับพี่บัญชาพี่มนทา พี่ลาล่านะครับพี่บิวพี่กู๊ดนะครับผู้ใหญ่เด็ก บ้านผู้ใหญ่ชลบุรีจัด ตั้งมาครับม็อบธรรมชาติอืมนะก็ว่ากันไป พี่สุทธิพรนะครับพี่บุญมีนะครับพี่บุญมี แล้วก็พี่ศักดิ์สุการนะครับพี่บ๊อบจอนพี่ซีโร่พี่สิงห์ชัยนะครับ ช่างเอ แล้วพี่สัมพันธ์พี่บุญมีนะครับพี่สุวัฒน์ พี่สุพัสราวดีพี่มนทานะครับ พี่ดีสไตล์นะครับ แล้วก็พี่ฮัตฮัตสันนะครับพี่ รีโออะตอมนะครับพี่วีโกพี่สมศรีนะครับกราบสวัสดีครับ กดไลค์หนึ่งร้อยสามสิบไลค์นะครับนะ ฝากสนับสนุน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ด้วยนะครับแล้วก็โดเน็ตไทยพาณิชย์หนึ่งเก้าสองสามเนี่ยนะครับ สติกเกอร์หน้าช่องระดมหน่อยนะครับเหลือเวลาอีกสองวัน เหลือเวลาอีกหกไลค์นะครับ วันนี้ไลฟ์สดนี้น่าจะมีสติกเกอร์เข้าช่องนะครับเพื่อจะกระตุ้นให้มันตอนนี้ขาดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับนะ พี่นรินทร์ดาวโรดสวัสดีนะครับพี่ณรินทร์นครศรีนะครับพี่ชโรธรนะครับพี่เซมเบ้ พี่รัฐพี่แดงอุบลนะครับอ่าอ่ะเริ่มต้นก่อนเลย ฮุนเซน ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ทั้งสองคนก็ประกาศไม่ยอมแพ้แล้วก็ประกาศ <coughs> ว่าการหยุดยิงไม่ใช่การยอมแพ้จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ ฮุนเซนก็โพสต์รัวๆเลย ไม่ยอมรับแนวเขตที่ประเทศไทย มาขึงลวดหนาม แล้วก็เรียกร้องให้มีการเจรจา เจ บี ซี รอบใหม่นะครับแล้วก็บอกว่าการเจรจาครั้งต่อไปนี้นะครับขอบพระคุณพี่แสนดีนะครับนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะเออ แล้วก็มีการบอกว่านะครับการเจรจารอบใหม่ต้องจัดที่เสียมเรียบนะครับเสียมเรียบเออแล้วแล้วก็ต้องเท่านั้นด้วยนะครับประมาณว่าอยากจะคุยกับเราเรื่องปักปันเขตแดนเอ่อดิ้นแหละครับทีนี้เขมรฮุนเซนดิ้นเอ่อเนื่องจากเรายึดเอ่อเราเรายึดไหมเราประกาศแล้วกันเอ่อผลของการหยุดยิงเอ่อใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับปรากฏว่าเราอยู่ได้เปรียบเอ่อเราได้เปรียบนะครับ เอ่อเอาอย่างนี้เราไม่ต้องไปประชุม นะครับเราไม่ต้องไปประชุมก็คุยกันนอกรอบให้มันจบก่อนจะเอายังไง เออจะเอายังไงจะเอาแบบไหนเออนะครับเราได้เปรียบแล้วนี่เล่นตัวเลย อ่านะผมเรียกร้องให้ให้ฝ่ายเราเล่นตัวนะครับเล่นตัวเลยนะครับประมาณนี้ ใช่ไหมให้ให้พวกมันเนี่ยให้พวกเขมรพวกเขมรเนี่ยให้พวกมันดิ้นพลาดกันต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ เอ่อก็มีหลายที่หลายแห่งนะครับที่ประชาชนคนเขมรเนี่ยพยายามจะกลับเข้าไปบ้านเรือนตัวเองแต่ก็กลับไม่ได้เข้าไม่ได้เนื่องจากมาเจอลวดหนามครับแล้วพี่ไทยของเราตอนนี้วางลวดหนามก็วางอย่าง วางแบบแน่นหนาถาวรอลังการงานสร้างนะครับนะ วางแบบโอ้โหไม่บรรยะไม่บรรยังนะครับเป็นทะเลลวดหนามเอ่อเป็นทะเลลวดหนามหีบเพลงนะครับเอออันนั้นสถานการณ์ทั่วไปชายแดนเอ่อวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าการประชุมเอ่อซึ่งทาง หวังอี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนเนี่ยได้เชิญเอ่อเชิญไทยและเชิญเขมรเนี่ยไปร่วมปรึกษาหารือกันที่คุนหมิงนะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามเอ่อท่านทูตศรีศักดิ์ของเรานะครับเอ่อพี่หลวงครับระเบิดจะกู้อย่างไรครับเอ่อระเบิดจะกู้ยังไงก็ก็ไปกู้ครับนะค่อยๆขุดมันขึ้นมาแล้วก็เอาชนวนมันเสียบใส่คืนแค่นั้นก็จบครับนะ ส่วน การประชุมท่านทูตศรีหศักดิ์ของเราเนี่ยได้ออกมาโพสต์ได้ออกมาออกคลิปนะครับว่าทางการจีนเองเอ่อไม่ได้แทรกแซงปัญหาไทยกัมพูชานะครับ นะทางการจีนนะครับไม่ไม่ได้แทรกแซงเหมือนกับจะให้เรากับเขมรคุยกันอันนั้นคือคำพูดให้สัมภาษณ์แต่ผมคิดว่ารายละเอียดในการที่ฝ่ายจีนเชิญเราไปที่คุนหมิงเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคงไม่ออกมาพูด ว่ามีข้อตกลงข้อหารือใดๆบ้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราจะ เราจะมองเห็นว่าจีนเนี่ยจีนอยากเข้ามาเคลียร์ปัญหานะครับ ปัญหาความสัมพันธ์ไทยเขมรเนี่ยให้มันจบลง เพื่อจะรักษาอิทธิพลของประเทศจีนถ้าขืนปล่อยอเมริกันเข้ามาประเทศจีนจะเหนื่อยประมาณนั้นนะครับคิดว่าไปเจรจากับเขมรเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแปลกครับพี่กุ้งสวัสดีจ้าพี่กุ้งสบายดีนะครับ Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะครับพี่กุ้งนะ พี่วิไลนะครับ ไม่ได้อวยส้ม เน็ตเลยหมุน <laughs> โอ้ยผมไม่อวยแล้วครับนอกจากไม่อวยแล้วผมเกลียดแม่งยิ่งกว่าขี้ครับนะสีส้มเนี่ยเออจนจนเสื้อผ้าผมอะสีส้มช่วงนี้ไม่ใส่ นะช่วงนี้ผมไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิด นะผมจะไปใส่นู่นแหละหลังการเลือกตั้งนะครับ เเสื้อพี่หลวงมาไกลออกแบบมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกเนี่ยจะสีส้มเเป็นสีประจำช่อง แต่ด้วยเหตุผล ที่มันไปพัวพันกับไอ้พวกการเมืองสีส้มเนี่ยผมจึงเปลี่ยนครับตอนนี้ก็จะเอาสีไม่เหลืองก็น้ำเงินละครับ เอาสีเหลืองหรือน้ำเงินนี่แหละเอาขึ้นเป็นสีหลักของช่องนะครับ เออนะพี่เกียงศักดิ์สวัสดีครับพี่สุเมธนะครับเออผู้ใหญ่เด็กครับร่วมกันปักปันก็ดีๆไม่ชอบครับเออเวลามา ยี่สิบสามสิบ ปีอืมก็มันกวนตีนนะครับเขมรมันกวนตีนอ่ะอ่ามันดึงเชงไปเรื่อยนะครับดึงเชงไปเรื่อยเอ่อระเบิดตามแนวชายแดนเอ่อเป็นรั้วอย่างดีกู้ทำไมครับ กู้ทำไมใช่ไหม คือบอกว่าระเบิดตามแนวชายแดนเป็นรั้วอย่างดี บังเอิญว่ามันอยู่ในแนวชายแดนไทยอะครับ มันอยู่ฝั่งไทยเป็นมากมากกว่าครับ เออเขมรเนี่ยตั้งแต่รบกันมาเนี่ยเขมรเหยียบกับระเบิดตัวเองสามขาสามคน ที่เหลือไทยหมด เออไทยนี่ขาสิบเอ็ดผ่านแล้วนะครับ ขาสิบเอ็ดนี่มาแล้วนะเหลือแต่สิบสอง สิบสามละทีเนี้ย ดังนั้นผมว่านะครับเออผมเออพี่ซีโร่บอกเออสีเขียวดำขาวนะเออนะเอาสีสีส้มนี่แขวนไว้เป็นเอาแขวนไว้พักไว้ก่อนนะครับสำหรับสีส้ม นะ เออเอาเหนื่อยใจครับ เอาเรื่องไหนอีกครับทีนี้เรื่องเขตแดนไม่รีบ ไม่รีบครับ เออเรื่องอะไรจะไปรีบล่ะครับคราวนี้ไอ้ฮุนเซน เออไอ้ฮุนเซนไอ้เขมรแล้วกันเออไอ้พวกเขมรครับอยากจะปักปัน เห็นไหมเออยังไม่ถึงรอบวาระเลยครับ เหมือนกับส่งสัญญาณอยากจะคุยกับเราแล้ว เออนัดกันที่เสียมมาเรียบปักปันเขตแดนว่างั้น เออแล้วก็บอกว่าไม่ยอมรับนะเขมรไม่ยอมรับในเขตแดนที่ประเทศไทยแสดง การยึดครองเขตแดน อันได้มาจากการใช้กำลังเออก็คือการปะทะกันรอบนี้ เขมรบอกไม่ยอมรับในในเขตแดนที่ ประเทศไทยเขียนขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่ เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเขตแดน เออเราเพียงแต่บอกว่า เอ่อเงื่อนไขการหยุดยิง เอ่อใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นห้ามขยับห้ามห้ามเคลื่อนย้ายไงเราก็อยู่ตรงนั้นมีอะไรบ้างล่ะเออถ้าไม่พอใจก็เปิดมาเลยนะเขมร เออบอกเลยบอกให้เขมรเปิดมาเลยนะครับใช่ไหม อืมทำไมเขมรมันกล้าเรียกร้องพันล้านจากไทยครับซ่อมพระวิหารก็ให้มันเรียกร้องครับแน่จริงไปฟ้องดีกว่าครับ นะเออไปฟ้องศาลโลกดีกว่านะครับเข้าใจไหม เออไปฟ้องเลยศาลโลกอ่ะเออพี่หลวงคิดว่าปะทะอีกไหมมีแน่นอนครับ มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เออเพราะยังไงเพราะว่าเราเองเนี่ยเราได้เปรียบมาก เราได้เปรียบมากแล้วนะครับเราก็เราก็กวนตีนได้มั่งทีเนี้ย ส่วนเขมรดิ้นนะครับ เขมรต้องดิ้นแก้ไขสถานการณ์ โดยเฉพาะปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนแล้วก็ช่องอานม้า ซึ่งเรายึดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าพอเรายึดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยแม่ผมติดปากเขาว่ายึดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราทวงคืน ใช้คำว่าทวงคืนดีกว่าเพราะมันเป็นของของเราเขมรมามายึดของเราไปแล้วเราก็ไปทวงคืนเขมรมา เเราได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มปราสาทตาเมือน แล้วก็เขาสัตตโสมไอ้ต่อต่อเนื่องกันน่ะเขาสัตตโสมนะครับภูผี อะไรเนี่ยเยอะหมดอะเราได้หมด เหลือแต่เจ็ดสี่ห้าเรายังไม่ได้ ไอ้ฮุนเซนมันตอบมันตอบคนเขมรไม่ได้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เขมรมันทำอยู่ก็คือว่า ไปปลุกระดมคนเขมรว่าอย่าเชื่อ อย่าฟังอย่าดูอย่าเชื่อข่าวจากประเทศไทย ให้ฟังการแถลงจากรัฐบาลของเขมร ให้ฟังการชี้แจงจากมารีโสเจตาเท่านั้น เข้าใจไหมครับ เออมันก็เลยบอกว่าเรา fake news เราเป็นคลิป เอ ไอ เห็นไหมเขมรออกมาโต้ตอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นการยึดตรงนั้นยึดตรงนี้ เออมันบอกว่าเป็น เอ ไอ ทั้งหมด ขนาด ขนาดเราเราลากเราลากร่างไร้วิญญาณของทหารเขมรออกจากบังเกอร์ เพื่อจะไปส่งคืนมันที่ชายแดนมันยังไปกลับกลับกลับหลังหันน่ะ เออไปไปเปลี่ยนจากคำว่าเราเอาร่างของทหารเขมรไปส่ง มันกลับกลายเป็นว่าเราไปเราไปปล้นทรัพย์ เออเราไปลักทรัพย์กับซากศพ เออเมื่อดูดูมันทำครับ เขมรนี่มันสุดยอดเลยนะครับของการเอ่อ อะไรนะโป้ปดโกหกตอแหลนะครับเออเมื่อเขมรลั่นให้ไทยกลับที่ตั้งเอ่อตามข้อตกลงสันติเพียบมาเลการเจรจาเป็นสิ้นสุดเอ่อตั้งแต่แรก คุยไปก็ไม่เกิดประโยชน์อ่ะถูกครับก็ไปคุยกับมันทำไมอ่ะเราได้เปรียบแล้วเราก็เล่นตัวบ้างที ใช่ไหมครับอืมเราปิดทางขึ้นพระวิหารได้ไหมครับได้ครับ เอ่อได้ครับคือคือเขมรขึ้นมายากขึ้น เอ่อช่องทางอื่นๆนี่หมดสิทธิ์มันขึ้นมาได้ที่ช่องตามาเลีย เอ่อที่ห้วยตามาเลียมันขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ต่อมาที่วัดแก้วแล้วก็ขึ้นวัดแก้วแล้วก็ขึ้นไปพระวิหารยากขึ้นนะครับเอ่อเพราะว่าเรายึดห้วยตามาเลียไม่สำเร็จ เราควบคุมเอ่อช่องนั้นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขมรก็ยังได้ฝั่งนู้นไปนะครับนะพี่แดงใบท่อมสวัสดีจ้าพี่ลูกศรจ้า กดไลค์กดไลค์กดไลค์นะครับ เออเอา เออเอาเอาเอาขอบขอบพระคุณพี่ปฏิตานะครับอ่าช่วยช่วยกันระดมเอ่อระดมสติกเกอร์หน้าช่องหน่อยนะครับนะเอ่อเนื่องจากจะใกล้หมด week แล้วนะครับเอ่อพี่ลูกศรเอา เอฟ ซี ท่านใดมีส่วนหนึ่งส่วนใดสงสัยครับ นะไอเรื่องเงินยี่สิบล้านหยวน ยี่สิบล้านหยวนนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ประมาณนะเอ่อถ้าเอาสี่บาทก็แปดสิบล้านบาทเอ่อถ้าเอาห้าบาทก็เท่ากับหนึ่งร้อยล้านบาทเอ่อรัฐบาลยังไม่ตอบตกลงว่าจะปฏิเสธหรือจะรับนะครับแต่เป็นน้ำจิตน้ำใจจากประเทศจีน เอ่อน้ำจิตน้ำใจจากประเทศจีนเสนอมานะครับเอ่อเขมรอาจจับรัฐมนตรีกลาโหมไว้ต่อรองครับเออเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมอยากให้จับอยู่นะครับเออ เออเอาให้มันมาซื้ออาวุธอีกอ่าประมาณนั้นนะครับเออแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่สุเมธนะ เออมาร้องข้างๆสิเออ <laughs> นะประมาณนั้นนะเออมันซ่อมทางขึ้นพระวิหารเสร็จแล้วครับถูกต้องครับ มันก็ไม่ยากอะไรเนี่ยครับมันเอารถแมคโครมาถมดินเฉยๆครับ เอ่อดินที่ถูกระเบิดเอ่อห้าร้อยปอนด์เราไปพันปอนด์เราไปอ่ะกระเด็นออก เอ่อกระเด็นออกเป็นเป็นหลุมมันก็เอาดินมากบคืนแค่นั้น เอ่อแล้วมันก็เร็วครับเพราะพวกเขมรเนี่ยมันเก่งเรื่องเป็นงานก่อสร้าง พื้นฐานของเขมรก็เป็นกรรมกรก่อสร้าง แล้วมาเจองานแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จไอ้สะพานไอ้สะพานโจกจีอะไรนั่นน่ะนะสะพานโอเจี๊ยบโอใจอะไรนั่นน่ะเราเราระเบิดไปทิ้งไปมันซ่อมแล้วครับเออมันซ่อมเร็วเหลือเกินเนาะสามารถสัญจรไปมาได้เรียบร้อยนะครับก็โอเคเออว่ากันไปนะครับ เออเดี๋ยวไประเบิดใหม่อ่าใช่ครับพี่เดือน แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยเปิดอีกแล้วก็เอ่อถล่มอีกอ่าส่วนเครื่องบินเบลารุสนะครับ ส่วนเครื่องบินเบลารุสเนี่ย ยังไม่มีหลักฐาน confirm เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเครื่องบินลำนั้นเอ่อที่มาจากเอ่อมามาจากไหนก็ไม่รู้แหละมาจากเคนยาแล้วก็ลงมาจอดที่ ลงมาจอดที่สนามบินเตโช เอ่อซึ่งวันนี้ วันนี้ก็มีคนคนมือบอลเอ่อไปตัดต่อภาพ แล้วก็บอกว่าขน ขนจรวดอ่าขน missile ขนจรวดต่อสู้อากาศยานมาส่งให้เขมร แล้วก็ถ่ายลังเอ่อลังพัสดุอันหนึ่ง อ่านะครับกองหนึ่งแล้วกันกองหนึ่งแล้วก็บอกนี่ไงอยู่ในลัง แต่ผมไปเช็ค background แล้ว background ภาพถ่ายแล้วนะครับเอ่อขอบพระคุณพี่กุ้งนะครับขอบพระคุณพี่กุ้งนะครับนะขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ super chat เอ่อ super chat นะครับ เผมก็หวังว่านะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เอ่ออย่าไปทำ fake news อย่าไปทำภาคปลอมนะฮะใจจุมเนี้ยเออใจจุมเนี้ยนะครับพี่ไพลินเอ่อขอบพระคุณมากนะครับพี่ไพลิน เอ่อ มันมันเป็นอะไหล่รถนะครับอะไหล่เครื่องจักรเครื่องมือหนัก เข้าใจไหมครับ ผมสงสัยถามว่าสังหรณ์ใจว่ามหาอำนาจอาจจะเข้าข้างเขมรเอ่อเพื่อทำให้จุดนี้เป็นพื้นที่สงครามใหญ่ไหมครับ เอ่อเป็น เป็นสงครามใหญ่ไหมมหาอำนาจเข้าไหมมหาอำนาจตอนเนี้ย โดยพื้นฐานจีนเขาก็อยู่ข้างเขมร เพราะจีนเขาต้องการนะครับ เออ เออบิ๊กเล็กรักทหารไทยบ้างนะเอ๊ะพี่ใต้พี่ใต้เป็นอะไรกับบิ๊กเล็กหรือเปล่าพี่ ผมผมว่าผมเคลียร์เรื่องบิ๊กเล็กเอ่อค่อนข้างจะโปร่งใสแล้วนะ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับ บิ๊กเล็กรักทหารไทยบ้างนะ อ่าคนใต้สงขลา เพราะอะไร ถึงว่าถึงเชื่อว่าบิ๊กเล็กไม่รักทหารครับ เพราะอะไรครับคนใต้สงขลาตอบผมหน่อยผมอยากรู้ เอ่อเมื่อวานพี่ก็มามาแซะบิ๊กเล็กรอบหนึ่งแล้ว เออวันนี้พี่ก็มาแซะอีกนะครับ คิดว่าบิ๊กเล็กไม่รักทหารเหรอครับ เออเอา เออพี่อธิบายข้อสามทีข้อสามก็ เอ่อให้ราษฎรผู้อพยพจากสงครามให้กลับเข้าถิ่นฐานนะครับ ให้กลับเข้าถิ่นฐานบ้านเรือนตัวเอง นะครับ โดยปราศจากการขัดขวางของของรัฐบาล เอ่อหรือกองทัพหรืออะไรก็ตามนะครับ เอ่อบิ๊กเล็กเร่งให้เปิดด่าน ยังไม่มีวาระการคุยเรื่องเปิดด่านเลยอ่ะ บิ๊กเล็กยังไม่มีการคุยเรื่องเปิดด่าน เออแล้วแล้วจะบอกว่าบิ๊กเล็กเร่งให้เปิดด่านได้ยังไงผมไม่เข้าใจ การเปิดด่านเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอำนาจของสมช สภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วยังไงไปคิดว่าบิ๊กเล็กจะเปิดด่าน หาเรื่องด่าบิ๊กเล็กอีกเหรอ คนที่ตั้งอคติกับ บิ๊กเล็กอะคืออะไรครับ อยู่ดีๆนะครับเออมาหาเรื่องให้บิ๊กเล็กโดนด่าโดนทัวร์ลงอีกอะ ไปฟังมาจากไหนอีกครับ ไปฟังมาจากไหนครับ โอ้ยเวรกรรมชีวิตบิ๊กเล็กนี่เนาะ เออ ไปเป็นหัวหน้าคณะลงนามสันติเพียบก็โดนด่า โดนด่าว่าไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สารพัดไอ้ แล้วนี่ก็มาบอกว่า บิ๊กเล็กจะเปิดด่านเร่งให้เปิดด่าน เอฟ ซี ไปเข้าใจอะไรผิดมาไหม ไปเข้าใจอะไรผิดมาไหมครับ เปิดด่านตอนนี้นายกยังไม่กล้าเปิดเลย ฟังข่าวช่องอื่นปั่นเรื่องบิ๊กเล็กมาหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่า เอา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 ผมขอขอทำความเข้าใจครับ อ่ะพี่พี่ใต้สงขลาครับ ทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะครับ เอ่อตอนรัฐบาลเก่าบิ๊กเล็กบอกว่าจะเปิดด่าน เอ่อก็เลยยังแค้นอยู่ เขาพูดก็ถูกนะเขาบอกว่าถ้าเจรจาความกันได้สำเร็จ เออก็จะได้เปิดเปิดเอ่อเปิดด่านเอ่อประชาชนได้ทำมาค้าขายกันมันก็เป็นหลักการไง เออมันก็เป็นหลักการ เพราะรัฐบาลที่แล้วอ่ะ เขาไม่ต้องการให้เกิดการรบเขาไม่ต้องการให้เกิดสงคราม เขาเลยต้องนำเสนอแบบนั้น เอ่อพี่กาวไทยบอกเอ่อต่อเธอต่อเธอพี่หลวง คือผม ผมสงสาร เอฟ ซี อ่ะ ผมสงสาร เอฟ ซี ครับ ที่ไปฟังอะไรบ้าบอคอแตกมา เอาคนใต้สงขลาเคลียร์เคลียร์หน่อยเร็ว เออเคลียร์หน่อยครับ เขาบอกถ้าจะให้ดี อ่าหรือหวังดีเขามาช่วยกันทำบังเกอร์อืม นะเออบิ๊กเป็นทหารพูดตรงๆแบบทหารน่ะถูกครับบิ๊กเล็ก สงสัยมันเป็นพวกไม่ไม่ไม่หรอกพี่คนใต้สงขลาผมก็เห็น ผมก็เห็นเขาเข้าวนเวียนมาในช่องผมนี่นานแสนนานแล้วนะครับ เขาก็น่าจะฟังผมบ้างอ่ะ เออแต่ไปทำไมไปถึงมีชุดความเชื่อชุดความคิดว่าบิ๊กเล็กเร่งเล้าเร่งเร่งรัดให้เปิดด่าน นายกหนูยังไม่กล้าเปิดเลย บิ๊กเล็กต้องการให้บ้านหนองจานเป็นเอ่อเป็นด่านของทั้งสองประเทศไม่ใช่ บิ๊กเล็กเขาเสนอว่าเอ่อฝั่งนู้นกับฝั่งเราเสนอตรงกันว่า ควรจะสร้างจังหวัดเอ่อจังหวัดบันเตียเมน